ใครอะเธอ
ชื่อคิ้วครับเพราะมันมีคิ้วอยู่
คิ้ว
คิ้ว
อุ้ยน่ารักอะคิ้ว
เออมีคิ้วจริงเออตลก
เออ
เฮ้ยมีคิ้วด้วยอ่ะ
โอ้ยคนโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอ็นดู คิ้วคิ้วคิ้ว
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ตื่นเต้นคนเยอะไงกำลังบอกว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรนักหนาเนี่ย
อ๋อ
เอ
อย่างนี้กี่
ป้ามานี่ป้าเอง
อ
กี่ปีเนี่ยตัวขนาดเนี้ย
ๆเอ่อสี่ขวบครับสี่ปี
สี่ขวบแล
น่ายังน่ายังเด็กอยู่
้วสี่ขวบแล้ว
นี่คือห้องที่ใครนอนอ่ะมันก็ดูเหมือนโดนใช้งานนะเนี่ย
เอ่อเจ้าของบ้านตัวจริงครับ
ป้า
อ๋อเจ้าของบ้านตัวจริงนอนกับใครครับ
ที่นี่นอน นอนกับแฟนผม
อ๋อเหรอ
เจ้านี่
ใช่เพราะผมนอนด้วยไม่ได้ เพราะว่าที่ติดผมมากก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมือผมต้องเสียให้เขาข้างนึงเลย
อ่า
เออ
เพราะต้องจับตลอดเวลาถ้าไม่จับมันสะกิดแล้วเวลานอนเนี่ยคือจมูกสั้นเนี่ยครับกลดังมาก
อ่า
เออเออพายุโกนดัง
คือกลแล้วมันติดผมอ่ะมัน skinship อ่ะ
อืม
มันกลแล้วก็กลข้างๆนี้เลยนะผมก็แบบ
อ่า
ไม่ได้หลับ
ก็เลยแบบไม่ได้
เออไม่ได้ละลูกก็เลยนอนให้กับแม่เขา
เออก็เลยยก ยกห้องนี้ไปเลย
แม่เขาแต่กับแม่เขาไม่เป็นนะเขาไม่สะกิดเขาไม่เรียกเขาไม่วอแวร์แต่กับผมมาเป็น
แต่นี่เราเรียกน้องหมาไม่ได้นะเพราะว่าเวลากินอาหารเขากินด้วยช้อนนะ
ใช่ใช่ป้อน
เพราะว่า
ฮะ
ป้อนเหรอ
คือไงอ่ะ
แม่จมูกอ่ะ
จมูกเขาสั้นใช่ไหม
เขาไม่กินเอง
ทุกมื้อเหรอ
คุณต้อง
ใช่
เอาช้อน
ตักช้อนตักป้อน
คือถ้าเกิดเป็นช้อนปุ๊บแล้วก็ให้เขากิน
ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นอาหารจีนเนี่ยก็ต้องเอาตะเกียบด้วยนะ
ตะเกียบคีบ
ใช่ใช่ชอบชอบมีตัวให้หมากิน
โอ้ยท่านคิ้ว
ขอบคุณมากที่เล่นด้วย
กว่าจะโกนก็ออกจมูก
เสียเวลาฟัง
ทำหมี่ซั่ว
พอดี
ที่เป่งเลย
ไม่แล้วช้อนที่ให้ใช้ป้อนเจ้าคิ้วเนี่ยก็คือเวลาเพื่อนมาก็กินแต่ช้อนนั้น
เออ
เออใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันก่อน
โอ้ย
ไม่ใช่เขามีช้อน
ก็
เออ
ของเขา
ต้องแยกสิ
แยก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 ครับ
เออ
โอ้ยแต่ห้องนี้สวยห้องนี้ใหญ่เลยอ่ะ
เออ
เออ
เราไปดูที่ที่ตั้มซุกหัวนอนดีกว่าฮะ
ห้องนอนเออ
แออัดมากที่ผมนอนอ่ะ
ไหน
ไม่
ไหน
ดูดิ
ถ่ายตรงนี้ไปก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูซิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นอนผม
ที่นอน
เออเฮ้ยห้อง
นี่ฮะ
ห้องนอน
เขา
นี่เข้าใจว่าคิ้วนอนนี่
ไม่ใช่
อ๋อนี่ตั้มนอน
ผมเอง ผมนอนเอง
ตั้มนอนนี้เออ
ใช่ครับนอน มีนี่เลย
เฮ้ยแต่แบบมันดูสบายมากเลยนะ
เออ
ใช่
นี่มันนี่มันคือห้อง
ผู้ชายก็จะส่วนตัวเนาะห้องแบบ
ห้องส่วนตัวคุณมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ทำอะไรบ้างตรงนี้
ใช่ครับ ผมก็จะแบบ นั่งดูแข่งขันซ้อมเกมซ้อม อาร์ โอ วี เพราะตอนหลังผมไปทำเป็น ผู้จัดการทีมของ e-sport
อ่
ทีม e-sport
เอ
า
ใช่ครับก็จะนั่งทำงานตรงนี้บางทีไลฟ์สดก็ไลฟ์ตรงนี้
อเออ
ก็ใช้ทำงานแต่ตรงนี้นอนสบายนะมันนิ่มอ่ะทำไม
อุ้ยแต่มันไม่แบนไปเหรอ
ฮะ
มัน
มันไม่แบนไปเหรอ
มันแบนนอนจนแบนอ่ะ
ชอบใช่ไหม
ไม่แต่ว่ามันจริงๆแล้วคือเออเราไม่ได้เอาเป็นเตียงเป็นกาลเทศะด้วยเอาเป็นว่าม้วนม้วนเก็บได้ด้วย
ใช่ มันคือ
กาลเทศะคืออะไร
มันคือ ใช่
ก็คือว่า
เหมือนเตียงผมไม่มีการที่
เป็นเรื่องเป็นราว
เอ
เออเฮ้ยเป็น
อ
ไม่
เธอไม่ดี
ไม่ดีนะเนี่ย อีเตียงเนี่ย
เออแม่ง
ไม่เขาจะพูดว่ากิจจลักษณะแต่พูด
เออกูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
จริงๆมันเป็น
ฝรั่ง
แต่ว่า
ฝรั่งฝรั่ง
มันเป็น topper ครับ
อ๋
จริงๆอ่ะมันไม่ได้
อ
อ๋อ
เป็นที่อะไร
ไม่นายฝรั่งเลย
เออในฝรั่ง
เออ
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอริยสัจสี่อะไรคืออะไร
นี่
ทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ใช่ใช่ใช่บางทีผมแบบมีปัญหาชีวิตหรือมันมีเรื่องเครียดเนี้ย
ทำไมอ่ะต้อง
ผมจะเขียนผมมาเขียนอันนี้เก็บไว้แล้วก็ต้องดูว่าแก้ปัญหาตามนี้เลย อ่ะทุกมันมีอะไรบ้างที่เราทำให้เราเป็นทุกข์
เราเครียดบ่อยถึงขนาดต้อง
มันมีช่วงหนึ่งที่ที่ก็หนักครับช่วงหนึ่งที่ก็หนักครับ
เขียนเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เออไม่คุณดูอารมณ์ดีอ่ะส่วน
มันก็
เออดูเป็นคนอารมณ์ดี
เครียดอะไรอ่ะ
คนที่คนไม่ค่อยเห็นว่าเฮ้ยผมเครียดเหรออะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเอาไปเล่าให้ใครฟังมากเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวใช่จะชอบเวลามีเรื่องอะไรชอบอยู่คน
ไม่ค่อยได้แสดงออก
เก็บไว้ปะ
เดียวเก็บ
อืม
เก็บเก็บไว้ไม่บอกไม่ไม่อยากรู้สึกว่าเอาเรื่องเครียดไปให้คนอื่น
เออ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็อยากแก้ปัญหาให้จบที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดอันนี้ขึ้น
ปัญหามันจะถูกวางไปเป็นภาพอันนี้เลย
อ่าใช่
แล้วมันจะว่าถ้ามันเกิดสิ่งนี้มันจะต้องแก้ด้วยสิ่งนี้
ก็ต้องอ่านไง
คือบางคนมันวิวิเคราะห์
เออ
วิเคราะห์ตัวเองเอ้ยอะไรใช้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 ทำอะไรเขาได้
ไอ้ยะ
อะไรอ่ะ
ปะ
มันคือเครื่องนวดจริงๆใช่ไหม
เครื่องนวดครับ
ใช่อีบ้า
อ่าโอเค
มันใช้ดี
ฉันเคยเห็นคนนวด อุ้ยแต่มัน
เออเมื่อกี้ถามอะไรเลยลืมเลยเนี่ย
แรงไหมพี่โอ
ทำไมมันแหลมมามัน
อ๋อ
มันจี้โดน
แหลมเจ็บ
ล้างยัง
จุดเลยไง ฮะล้างแล้วล้างแล้ว ล้างแล้ว แล้วหัวเหมือนด้วย
อุ้ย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 พี่โอ้โห
โอ้ยเสียงเสียง
เฮ้ยมันโดนจุดเลยเหรอ
เฮ้ยมันโดนจุดน้ำเลย
มันสั่นไม่ได้เลย
บ้านมีอะไรตั้งเยอะแยะแล้วมาตื่นเต้นกับเครื่องนวดอะไรนะครับเนี่ย มาตื่นเต้นอะไรกับเครื่องนวดครับเนี่ย
อยากคุยกับแฟนตั้มด้วยเนาะไปไปคุยกับแฟนไหม
อยู่ไหนครับแฟนผมไม่รู้
อ้าว
อ้าว
เขาก็อยู่นี่ไง
ฮะ
สาบาน
เราจะบุก
สาบานว่าไม่รู้
ซานีเขาจะไปทำงาน
ใช่
เออสามีไป
ด้วย
เดี๋ยวส่งต่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณซานิครับ
เออซานี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยสนุกมากวันนี้
ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้
ครั้งแรกเลยได้มาบ้าน
มา โอ้โหอยู่มาสองปีแต่บ้านยังเนียบอยู่เลยนะ
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตั้มเป็นคนเป๊ะมากไงบอกแล้วแบบละเอียดเรียบร้อยทุกอย่าง
นี่
จริงจริงจริง
สะอาดไปหมดเลยพอดีเลยผมมีของ
ครับ
โอ้ย
มามอบให้กับคุณด้วย
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
ตกใจ
เฮ้ยดูฝั่งนู้นสิ
อยู่ทางนี้ครับนี่ อยู่นี่แล้วครับชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนครับเป็นแบบม้วนนะครับจัดมายกเซตเลยนี่มีทั้งกลิ่นมะลินะครับแล้วก็กลิ่นส้มนะครับและมีอีกหลายกลิ่นให้เลือกได้เลยครับ
บอกเลยนะครับว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมจะพกไปทุกที่ผมเนี่ยครับยืดอกพกถุง
อ่
อืม
อ่าเวลาคุณจะใช้ปุ๊บคุณสะบัดออกงี้ปุ๊บ
า
ครับ
ใส่ขยะเข้าไปเสร็จ
เออ
หลายคนสงสัยเอ๊ะเชือกอันนี้ไว้ทำไมเชือกมัดปากถุงครับกระชากออกแล้วก็มัดได้เลยครับแบบนี้โอ้และกลิ่นหอมด้วยจะบอกให้นะ
สะดวกมากๆ
ถูกต้องครับอยู่ห้องไหนก็หอมต้องถุงหอมแชมเปี้ยนวันนี้มอบให้ตั้มมาไว้ใช้เล
ฮะ
ขอบคุณคร
ยั
บผมครับ
นี
น่ารัก่มาก
อันในระหว่างนี้ไปเดินดูบ้านคุณหน่อย
อ๋อโอเค
ได้ไป
เออจริงๆเป็นคนมูใช่ไหม
โอ้โห
ดูจากบ้านอ่ะ
ขนาดนี้ต้องถามเลย
เออไม่
ดูสิ
เห็นตั้งแต่หน้าบ้านแล้ว
เออใช่ใช่
พระพิฆเนศ
อ่ะเริ่มจากพระพิฆเนศหน้าบ้าน
อ่า
อ่ะต้องบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่มูหนักๆ
ครับ
แต่ว่า ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้มูแล้ว
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าการมูอ่ะในช่วงแรกอ่ะ
แต่มือแก
ใช่นะช่วงหนึ่งไง
เออเออเออดี
ช่วงหนึ่งไง
มือแกมันบ่งบอก
มัน เออ
ใช่
มาก
เออ
ช่วงหนึ่งคือหนักมากแต่ผมรู้สึกว่าการที่มูอ่ะ
อ่ะ
เป็นสิ่งที่นำพาผมอ่ะเข้าไปหาแก่นของพุทธศาสนา
อ่าอันเนี้ย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงพระพิฆเนศหน้าบ้านนิดนึงดีกว่าเห็น
โอ้โห
ครับ
บอกว่าได้มาองค์นี้ได้มาแบบแบบ
มาเข้าฝัน
มีเรื่องราวด้วยใช่ไหม
มาเข้าฝันนะ
ข้างหน้าเนี่ยเหรอองค์หน้านี่ใช่ไหม
ใช่ คือผมมาทำบ้านทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็คิดว่าโอเคถ้าเกิดว่าวันไหนถ้ามีเงินอ่ะมีเงินสักก้อนนึงก็จะทำพระพิฆเนศ
อ่า ครับ
ที่หน้าบ้าน มันก็มีช่วงที่เออมันมีงานมีเงินเข้ามาแล้วก็เมานอนอยู่นี่ ฝันว่าเจองูปกติเป็นคนกลัวงูแต่ในฝันไม่กลัว งูมาแผ่แม่เบี้ยโผล่ขึ้นมาจากน้ำแผ่แม่เบี้ย
โอ้ เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ใช่แล้วก็ลงน้ำไปแล้วเราก็นั่งเรือจะตามนี่แหละตามงูนี่แหละแต่หายไปไหนแล้วไม่รู้หันหลังไปทีอ่ะเห็นงูเนี่ยเลื้อยอยู่บนพระพิฆเนศตื่นเช้ามาก็ search เลย
อืม
พระพิฆเนศที่มีแบบงูเลื้อย
ปลา
แต่ไม่เคยเห็นไงพระ
ใช่
ไม่
มีไหมมีไหม
พิฆเนศที่มีงูอ่ะไม่เคย
ไม่เคยเห็น
ไม่มีนะ
เห็น
เมื่อกี้ผมไปยืนดูอยู่ว่า
แล้วแล้วเราไปหาเจอยังไงพระพิฆเนศที่
เออ
เออ
มีงู
อีกสองวันผมก็นัดแม่หนุ่ย แม่หนุ่ยสุจิรา
แม่หนุ่ยอีกแล้วแม่หนุ่ย
เออ
อ่า
บอกแม่ ต้องไปหาองค์นี้ที่ที่ไหนได้บ้างแม่บอกไปจตุจักร ไปจตุจักรก็ไปเดินจตุจักรเดิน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 
เออ
ก็มีแต่แบบไม่ไม่เหมือนในฝันไม่เหมือนในฝันไม่เหมือนในฝันจนเย็นแล้วจนมืดแล้วแบบร้านเริ่มปิดหมดแล้ว
ไม่ยังไม่สนใจอ่า
ข้ามไปตึกแดง
อืม
อืม
ข้ามไปตึกแดงไปเดินตึกแดงร้านก็เริ่มแบบทยอยปิดหมดแล้ว ถอดใจแล้วถอดใจแล้วก็จะกลับแล้วแหละ
หมดละหมดละอืม
เหมือนเดินไปเห็นอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างในหลืบเลย
โอ้โห
แล้วพระพิฆเนศก็ตั้งอยู่ในสุดของร้าน
อืม
ผมเหมือนโดนคนโดนมนต์สะกดอะ จึงแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็จ้องอยู่นะแล้วก็แบบ
ใช่ไหม
เหมือนเลยอะ
เหรอ
เหมือนเลยแล้วงูอยู่ตรงนี้งูเลื้อยอยู่ตรงนี้
อืม
เออ
เลยก็เลยถามพี่เขาว่าพี่อันเนี้ยเท่าไหร่ครับ
อืม
แต่เราก็มีงบในใจอะเราก็ไม่อยาก
เออเข้าใจ
แสนห้า
อืม
แสนห้าแพงมากนี่ยังไม่ได้ทำฐานที่ตั้งเลยอะไร
เออยังไม่ได้ทำฐาน
อืม
อะไร
เลย
อ่าอ่าอ่า
เลยอะ แสนห้าไปแล้วอะ
เออ
ก็นึกในใจ เพ่งจิตไปเลยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแบบ เป็นของจะเป็นของลูกกันนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขนี้แหละ
เออพอไหวพอไหวอ่ะ
น่าจะได้พี่เขาไหว บอกเขาไป พี่ขอราคานี้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันจะเป็นของน้องครับเขาก็พูดกับผมว่าเขาไม่เคยรู้สึกว่า องค์นี้จะเป็นของใครเท่าผมตั้งแต่เดินเข้ามาที่ร้านแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้อยู่กับเขามาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้ว
เหรอ
แล้วอะไรดลบันดาลให้คุณมาซื้อบ้านหลังนี้แต่ละคนจะเห็นภาพไม่เหมือนกันคุณมีอาการยังไงครับ
อืม
คือปกติเวลาเราไปดูบ้านเราจะซื้อบ้านเนี่ยเราจะดูไปก่อนว่าในเน็ตว่าเออเราจะเข้าไปดูโครงการนี้โครงการนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
ผมมาดูว่าอีกโครงการหนึ่งแถวๆนี้
อืม
แล้วก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม
ขับรถกลับผ่านผ่านเส้นนี้ปวดอึ
ฮะ
ปวดอึแล้วตรงนี้มันไม่มีปั๊มอะไรไม่
เออเออ
เราไม่คุ้นเส้นทางที่ว่าปวดก็เลยบอกแฟนว่าเฮ้ยเราเข้าเข้าหมู่บ้านนี้ไปก่อนแล้วเองทำทรงคุยกับ
อ่าเซลเซล
ทรงคุยกับเซลล์ไว้ก่อนนะ
ทำเนียนๆไป
เซล
เออเดี๋ยวเราจะ
ขอ
เออ
ไปโครงการนี้เลย
ห้องน้ำอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยปุ๊บออกมาเออไหนๆเข้ามาดูแล้วแฟนก็บอกงั้นก็ไปดูบ้านเขาหน่อยละกันก็มาดู ปรากฏมันมีพื้นที่มันมี layout อะไรที่เราชอบ
อ่าอ่า อ่าได้ใช้สอย
วางเงินเลย
ฮะ
วันนั้นเลย
วันนั้นเลยเหรอ
วางเงินเลยครับ
คุณ ใช้จ่ายค่าปวดอึคุณแพงมาก
เรียกว่าดาวบ้านไปเลย
วางเงินเลยดาวว่า
เหมาะพอดีเหมาะ
อ๋อจองจอง
เหมาะเลย
พอดีแล้วเขาก็ชอบผมก็ชอบ
ชอบพอดีใช่ไหม
เออ
ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็ วางเงินเลยแล้วกัน
เฮ้ยแต่บางทีเหตุผลของการมีบ้านมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ
ใช่มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ใช่ใช่มันเลือกไงมันเลือกมันกว่า
เออไม่ได้พูดถึงแฟนอยากเจอแฟนแล้วเหมือนกันนะ
เลย
ไปไปไป
เออเออ
อ้าวนี่ไงอยู่นี่แล้ว
ตีท้ายครัว